วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม จัดงานปัจฉิมนิเทศ ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีท่านผู้อำนวยการ ดร.สาริศา จันทร์แรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมปัจฉิมนิเทศในวันนี้ประกอบด้วย การมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตร แก่นักเรียนเด็กดีศรีบึง และเด็กดีมีคุณธรรม พิธีมอบเกียรติบัตรและมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี ให้แก่คณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 พิธีส่งมอบตำแหน่ง และมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 และประจำปีการศึกษา 2567 นอกจากนี้ยังมีพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ประจำปีการศึกษา 2566 ในครั้งนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและประทับใจ เป็นพื้นที่เก็บความทรงจำของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ณ รั้วเขียวขาว โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม ขณะนี้เวลา 15:40 น.หมดเวลาการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม
ไปไกลได้แค่ไหน มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี